มา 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 โด่งมา โด่งมา มา มา อะช เก่งมากครับ เก่งมากครับ <laughs> เอ้ย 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 ไถใหญ่เลย ไถใหญ่เลย หัวล้านหมดแล้ว เอ้า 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 เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคนดี เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม หืม <laughs> อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ คนเก่งครับ คนเก่งครับ พยายามครับ พยายามหน่อยครับ เออ มาเร็วเร็วเร็ว โอ้ เหนื่อยไหมครับ เดี๋ยวก็นั่งได้แล้วลูก เดี๋ยวก็นั่งได้แล้ว เหนื่อยเปล่าครับ เออ ยิ้ม อารมณ์ดีเหรอลูก เออ ตั้งใจครับ ตั้งใจหน่อย ตั้งใจหน่อย เอาใหม่ เอาใหม่ ลุกขึ้นมา เร็ว เร็ว ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาครับ โอเคไหม โอเคไหม โอเค โอเค <laughs> เก่งใช่ไหม เร็ว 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 เหนื่อยแล้วเหรอครับ เหนื่อยแล้วเหรอครับ ครับ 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 <laughs> ไม่เอาละ ไม่สู้แล้วเหรอลูก เหนื่อยแล้วเหรอครับ หืม โอ้ เล็บข่วนหน้าอีกแล้ว ดูสิเนี่ย เห็นไหม รอยเล็บอยู่แล้วเนี่ย เอ๊ะ ไอ้กึ